ทิ่มแล้วก็
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็มาเฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละ บ่แม่นเฮือนครัวเด้อพี่น้อง กระท่อมทำใจ หลังจากที่แบบว่าเมื่อวานนี้เฮาบักต้นมะพร้าวไปเนาะพี่น้อง บักต้นมะพร้าวไปแล้วก็แม่บ่ได้ให้เสียเปล่าเนาะพี่น้องมันเฮาก็สิมาแกงยอดมะพร้าวสู่กินยามเที่ยงๆพี่น้อง ต้มผดอกๆแล้วเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่
ใส่กระชางมาจ้ะ
ใส่กระดูกหมู กระดูกหลอนๆเด้อพี่น้องกระดูกหมูก็บ่แม่นว่ากระดูกธรรมดานะกระดูก กระดูกแบบกระดูกหลอนๆนะบ่ได้แม่นมีซีนกระดูกพะเนาะ เขาว่ากระดูกหลอนๆนะพี่น้อง เขาก็ต้มผดแล้วโอ้ยกล้องคือแบบเป็นมืดๆแจ้งๆนะพี่น้อง ครับซ้ายก่อนก็สิมาตำมาเผ็ดครับ ถ้าบ่มีเฮือนครัวเนาะพี่น้อง เพราะว่า เฮือนครัวเฮา พังไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิมาตำข้าวเบื่อมาพริกกันเนาะพี่น้อง ป๊าก็ตำก็ตำแบบอยู่ในขี้ดินเนาะเฮ็ดในขี้ดินเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่มีเฮือนครัวเนาะเพราะว่ามันพังไปแล้ว พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่ในขี้ดินขี้ดอนหม้อผดอบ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 เอาแล้ว หม้อกำลังผดเนาะตอนนี้ ใส่มะเขือดิบบ่แม่ ใช่ทุกคนก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอเป็นหวัด บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวมันมืดแจ้งๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวหยังใส่ลายแซ่บลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
นะ จะชื่อเจ้าอยู่ไทยแล้ว
ใส่ซีเผ็ดๆมันจังอร่อยเนาะพี่น้อง
อยู่หน้าบ้าน
กระท่อมทำใจเขากระหกกันเลยเนาะพี่น้อง ทั้งหกทั้งอันน่ะโอ้ยแดดๆมันมืดมันแจ้งๆตำข้าวเบื่อก่อนพี่น้อง ตำข้าวเบื่อใส่ลงไป เฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะเพิ่นมา และจ้างสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเรือนเนาะพี่น้อง แบบว่าไม่ อะไรจังวะ คุ้มค่าลมหักทับอะไรตอนแรกว่าสิบ่มากอะ จำเป็นก็ต้องได้มาเนาะมาแล้วก็จ้างเพิ่นเฮ็ดต่อเนาะพี่น้อง แกงยอดพร้าวสู่เพิ่นกินเลยนี่ หลังจากที่แบบว่าเราตำข้าวเบื่อแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ แท้ หลังจากที่แบบว่าเราตำข้าวเบื่อแล้วพี่น้องเราก็สิมา ตำยีนางใส่ลงไปนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเราบ่อยากหย่องเนาะ เราก็สิตำเอาแท้ อ้าวแล้วกันยังมึง เราสิตำเอาเนาะพี่น้องนี่นาง เราสิใส่น้ำยีนางลงไปพร้อมแต่ว่าเราบ่อยากหย่องเนาะเราก็สิตำเอาแบบเฮ็ดสูตรแบบคล้ายๆแบบว่าแกงหน่อไม้เนาะ หย่องหรือว่ายียีน้ำยีนางเนาะ แต่ว่าเราสิตำเอาพี่น้อง ขี้คร้านเนาะขี้คร้านยีเพิ่นเนาะ อืม น่ะ เอากลางมันออกแล้วเนาะพี่น้อง เราก็สิมาตำยีนางกันต่อพี่น้องเอ้ย ให้มันละเอียดเข้ากันเลยข้าวเบื่อ แต่พี่นางเป็นใบมันจะละเอียดกันหรือบ่มาเฮ็ดต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ สิใส่น้ำข้าวเบียร์ลงไป น้ำยีนางเนาะ <laughs> ปรุงรสก่อนพี่น้องบัดนี้ ปรุงรสอร่อยก่อน อืม ไผ่บ่ลุกปานใด ใส่ ใส่ของแซ่บ ใส่ผงนัวนะคะ ผงที่อร่อย เชะเชะเชะ ใส่ลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่ลายแซ่บหลายพี่น้อง น้ำตาล เกลือจักหน่อย แดกค่ะ แต่หม้อเราบ่พดเลยบัดนี้ แต่ว่าถ่านเราห่วยแล้วเนาะ เราก็สิมาเติมถ่านกันจักหน่อย แต่สิเป็นไม้เอาเนาะพี่น้อง ใส่ไม้เอาเพราะว่า
จ๊ะเอ
ทำอาหารต่อสบายดีพี่น้องคุณแม่สบายดี
สวัสดี ลูกกับแม่เฮ็ดกินนำกัน
เฮ็ดกินพี่น้อง
อยู่ในกระท่อม
แล้วก็สิใส่หมักบวบค่ะ มาบวบ
อยู่ในกระท่อมทำใจ
พร้อมทำใจพี่น้องเอ้ย บ่มีอาหารทำอาหารนะ
เพิ่นครัว กกฟ้าวทับ
ก็ผ้าทับพี่น้อง อ้าว ใส่ลงไป เพื่อความอร่อยนะคะพี่น้อง ใส่ นี่ผักคะผักเน่าพี่น้องบ่หลาย หรือว่าสะอมพี่น้อง
สะอม
หอมๆดีเนาะ ใส่แปลกเพิ่มความนัวลงไปอีกจักหน่อย
พูดไปแล้วปลูกเนี่ย
ก่อนเราก็สิใส่นี่
นี่จอยใช่ในตัวนี้อ่ะลูก
ดอกผักบัวพี่น้อง
เนี่ย สิได้ใช่เลยนี่ เดี๋ยวพริกแล้วล่ะ
ดอกผักบัวพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ลงไปนำกันจักหน่อยเนาะ กับผักอีตู่
พริกนี่มันยัน
ฮะอีตู่หน่อยเดียวกับผักอีตู่แล้วนางรักนางรัก
เกลือก็เห็ดผักก่อนกินสบายจ้ะ
จากพริกเก่า นี่นี่นี่พี่น้องไปเบิ่งใส่ผักลงไปเลยไปเลย ใส่ผักบัวดอกผักบัวลงไป สบายดีน้องสม สบายดีซ่องพัสลา
สบายดี
สบายดีนะแม่น้องสม สบายดี สบายดีไว้จะมาแต่ใส่สบายดีก่อน
เจ้าชายเป็นอันนั้นเลยเพิ่นยังเอาออก
เขาจะเอาออกมันจะได้หอมคั่วกินกัน
ที่มึงดูอันไหนเขาย่านอยู่มาเฮ็ดสี่พันลายอยู่พอกิน
ตักเด้อพี่น้อง ตักเลยพี่น้องบัดนี้ กินยามเที่ยงๆ อืม น้ำยานางบ่อยากเคี่ยวปานใดเนาะเพราะว่าเราตำเอา อ่ะกินกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ลงมือกินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำน้องโสมเด้อสิสบายดีนะแม่น้องโสม
ได้ได้ ตะกอนกับมันเอิ้นก็ไปกินมันแกง
กินข้าวเที่ยงน้ำน้องชมเด้อจ้ะ
ก็ไม่ใหญ่มันน่ะ
กลับมาใหญ่มาได้อพี่น้องกินข้าวซิมก่อน
แซ่บแกงมะพร้าว อร่อย
อืมแซ่บเลย ชิมของแซ่บกันเด้อ หมู
คนสำเนือก็จะกินข้าวเด้อพี่น้องได้ดิ เจ้ากินข้าวยำฟอดได้ดิ
กินแล้วไหมยายถ้าได้กินข้าวกับหยัง
เนื้อกินเจ้ากินข้าวไม่ได้ล้างมือนะ
พ่อกินแล้วพอกินข้าวถึงคำในวัน ก็นั่นนะคอย
ไม่ใช่
กินข้าวอิ่มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
จะโกงหรือบ้องดู
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สาวสาคอนขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่บ่มีหยังหลายประกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีน้องสมสบายดีจ้า